สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีจ้าดอนดู
หนูชื่ออะไรคะ
ดังแดง
ไม่ใช่หนูชื่อโรงเรียน ตัวหนูอะหนูชื่ออะไรคะ
ดังแดง
นั่นมันชุดนักเรียน หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
นักเรียน
ชื่อน้องอะไรคะ
น้อง
น้องเทอะไรคะ
น้องลิต้า
อ๋อ น้องเทต้าอยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นสอง
ชั้นสองโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะถามน้องเทต้าอะไรนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่เลยจ้ะ
ได้เลยนะคะ อันนี้สีอะไรคะ
สีม่วง
เทต้าแกล้งเอาดีๆ สีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพูงั้นเดี๋ยวถามเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะแม่
คุณครูสิคะ เทต้า What color?
สีชมพู
สีอะไรนะ
สีชมพู
สีชมพูเก่งมาก พูดภาษาอังกฤษได้แล้วเหรอ ได้หรือยัง